สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 Minutes a day to beat your yesterday รายการที่ทำให้คุณได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ EP ที่ 67 ครับ เราจะมาเป็นนักเรียนที่ดีไปด้วยกัน ผมเองก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้นะครับ ว่าผมเองก็เป็นนักเรียนเหมือนทุกคนนะครับ หิวโหยกับความรู้ที่เป็นประโยชน์ครับ ผมชอบใช้เวลานะครับในการเรียนรู้ในการหาความรู้ทางด้านการเงิน แล้วก็ความรู้ต่างๆมากมายนะครับ เพราะเวลาที่เราเข้าใจมันก็เหมือนเราเดาะบอลได้ใช่ไหมฮะ เราก็จะดีใจ ถูกไหมครับ ผมเองก็ยังรู้สึกตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ว่าตัวเองมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้อีกมากครับ เวลาที่ใครสักคนอ้างว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามได้ทุกเรื่องเนี่ย พวกเขาคงไม่รู้หรอกนะครับว่าไอ้คำตอบนั้นนะครับทำให้ตัวเขาเองนะครับเสียเครดิตตั้งแต่เริ่มต้นพูด เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเรื่องราวในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย ชนิดที่เรียนกันไม่จบหรอกครับ แถมยังเปลี่ยนไปเรื่อยๆอีก ดังนั้นจึงไม่มีทางหรอกครับที่ใครจะรู้ไปทั้งหมดเกี่ยวกับมัน และที่ถูกต้องคืออะไรล่ะครับ เราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการเปลี่ยนแปลงของมันนั่นเองครับ คอร์สทุกคอร์สที่ผมสอนขึ้นมานะครับ ก็เน้นมากเลยสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นในเส้นทางการลงทุนครับ คุณเองกับผมเองก็อยู่บนเส้นทางเดียวกันครับ เพียงแต่ผมอาจจะแค่เริ่มต้นมาก่อน ก็อาจจะมีประสบการณ์มากกว่า จึงมาแนะนำให้ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาแบบที่ผมเสียเวลาได้ครับ แต่ถึงอย่างไรเราก็อยู่ในห้องเรียนเดียวกันครับ ห้องเรียนการลงทุนครับ ตอนที่ผมเริ่มต้นศึกษาการลงทุน ผมเป็นเหมือนคนตาบอดครับ มืดแปดด้าน สิ่งที่ผมทำเพียงอย่างเดียวเลยก็คือ เดินตามคำแนะนำของคนอื่นครับ และที่แย่มากๆก็คือ ผมเนี่ยวิเคราะห์ไม่ได้ครับ ว่าคำแนะนำไหนคือคำแนะนำที่ดี อันไหนคือคำแนะนำที่ไม่เหมาะกับผม ผมเองก็อยากจะเลือกนะครับ แล้วก็ตัดสินใจได้เองว่าการลงทุนแบบไหนล่ะ เป็นการลงทุนที่ดี ผมจึงต้องทุ่มเวลานะครับ ให้กับการพูดคุยแล้วก็ปรึกษาหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยเฉพาะเรื่องที่ปรึกษาทางการเงิน ซึ่งก็ไม่ต้องเป็นใครหรอกครับ ก็เป็นคนรอบตัวเรานะครับ ที่ดูแล้วมีไลฟ์สไตล์ดีกว่าเราแค่นั้นเองฮะ ใครดูแล้วมีชีวิตมีดูแล้วมีความสุขลงทุนแล้วมีความสุข เราเองก็ปรึกษาคนคนนั้นนะครับ แล้วก็คอยฟังเขาว่าเขาทำอะไรกัน ผมจึง เพราะเราเองก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมครับ ไม่งั้นเราก็คงเดินผิดทิศผิดทางไปเรื่อยใช่ไหมฮะ ผมเองก็อยากรู้สึกมั่นใจนะครับ ในทุกครั้งที่ผมลงทุน แล้วก็เชื่อว่าถ้าคุณเนี่ยอยากจะควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเอง คุณก็คงอยากจะทำแบบเดียวกับผมนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ เรากำลังอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงครับ การตัดสินใจที่คุณถูกบีบบังคับให้เลือกเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองเนี่ยอาจจะกลายเป็นความหายนะได้ครับ หากคุณไม่เข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับการลงทุนของตัวเอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้โฆษณาเยอะใช่ไหมครับในอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นการที่เราไม่มีภูมิคุ้มกันในการ รับข้อมูลข่าวสารจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราอาจจะถูกหลอกนะครับ เป็นเหยื่อทางการเงินเดี๋ยวนี้ call center หลอกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ หลอกเอาเงินเรา เพราะฉะนั้นเราเองต้องมีความรู้ทางการเงินในการควบคุมอนาคต ทางการเงินของตัวเราเองนะครับ ทุกคอร์สที่ผมสอนขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะช่วยให้ทุกคนนะครับได้สามารถเผชิญหน้ากับอนาคตของตัวเองได้ครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยนะฮะเห็นโอกาสนะครับที่จะทำกำไรนะฮะในตลาดหุ้นได้อยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะลงนะครับหรือผันผวน คุณก็ไม่จำเป็นละฮะที่จะต้องไปคอยรอนะครับโพยหรือเงี่ยหูฟังจากคนอื่น ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องได้กำไรหรือขาดทุนตามทิศทางของตลาดหรือตาม คนทั่วไปก็คือหมายความว่าเวลาที่คนอื่นได้กำไรคุณไม่กำไรก็ไม่เป็นไรฮะในเวลาที่คนอื่นขาดทุนคุณก็อาจจะกำไรก็ได้ เพราะการศึกษาก่อให้เกิดความรู้ครับ และความรู้นั่นเองทำให้คุณมีทางเลือกครับ และทางเลือกนั่นเองครับจะนำพาความมั่นใจมาให้กับคุณครับ เพราะฉะนั้นในภาวะที่โลกเนี่ยนะฮะกำลังพยายามเรียนรู้และแก้ไขปัญหา คุณสามารถเตรียมตัวให้พร้อมครับ และสามารถทำกำไรได้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ ซึ่งในคอร์ส Wealth Coaching Master Class นะครับสำหรับใครที่เรียนอยู่ก็อยากจะบอกไว้นะฮะว่าเรา ก็อยากจะสร้าง Wealth แบบไม่เดาตลาดแล้วก็เน้นให้ระบบเนี่ยนะครับ ไปทำงาน และเอาเวลาที่เหลือนะฮะเอาไปใช้ชีวิตดีกว่า นอกจากว่าชีวิตของคุณคือการลงทุนหรือชีวิตของคุณคือการเรียนรู้เรื่องการลงทุนแล้วก็เอาเวลานั้นครับไปเรียนรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับ วันนี้จบไปด้วย invest for the long haul don't get too greedy and don't get too scared เขาบอกว่าการที่เราจะลงทุนเนี่ยนะฮะจงลงทุนในสิ่งที่มันดูแล้วเป็นระยะยาวครับอย่าไปลงทุนในเชิงระยะสั้น แล้วก็อย่าไปโลภมากเกินไปแล้วก็อย่าไปกลัวจนเกินไปครับก็คือต้องชั่งน้ำหนักให้ดีๆกลัวมากไปก็ไม่ดีก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยใช่ไหมฮะแต่ถ้าโลภมากไปก็ลงทุนจนทุ่มสุดตัวเลยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใช่ไหมฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการสร้างเวล สวัสดีครับ